ไปนู่นเลยเนี่ย ไหนขอดูวิธีสตาร์ทหน่อยครับ ครับทีเดียวติดเลย เป็น automatic นะครับ บิดอย่างเดียว เครื่องเป็นเครื่องโรบินนะครับผม อืม ไม่จุกจิกเดินเบาเดินเรียบ บิดติดมือแน่นอน คันแค่นี้ <laughs> พี่เบียร์หนักเท่าไหร่
ร้อยสิบ
ร้อยสิบนะครับ เครื่องไม่ใช่เครื่องตัดหญ้าทั่วไปนะครับ เป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับผม ของญี่ปุ่นโครงอลูมิเนียมทั้งคันนะครับ นี่ ล้ออลูมิเนียมหน้าหลัง สเตอร์สวย ยางสวย ทุกอย่างพร้อมใช้นะครับ เอาไปตั้งโชว์ แต่งกาลาด
ให้ลูกขี่
หรือจะไปให้ลูกใช้ได้เลยครับ เป็นโครงอลูมิเนียมครับ ไม่ใช่งานกองแก๊งจากจีนนะครับ
ล้อสี่นิ้ว
รถญี่ปุ่นนะครับ
ล้อสี่นิ้วถ้าญี่ปุ่นมันหก
อะไรนะ
ล้อสี่นิ้ว
ล้อสี่นิ้วครับ คันเล็กเล็กมาก ประมาณนี้ครับ ดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ครับ นี่โครงอลูมิเนียมนะครับ ดิสเบรกด้านหลังนะครับ อืม โอเค